สบายดีพี่น้องสบายดี มากินข้าวพี่น้อง อาหารเราก็มีต้มจืดพี่น้อง แกงเผ็ดกระดูกหมูพี่น้อง อาหารในสโมสรพี่น้อง มามาพี่น้อง กินข้าวพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวมาเลย ข้าวหมดเลยก็
สองสองอย่างสิบ สองอย่างยี่สิบบาทพี่น้องพอกิน คันอยู่ชะโนนนี่ บ่ได้พี่น้อง อืมเอาแกงเผ็ดก่อนละ อืมครับอืม
ก็โตนอนนะพี่น้องเด้อ
อืม แซ่บเนาะ
อืม
ถูกอีกพี่น้องเอ้ยทั้งแซ่บนี่ บ่แม่นญ้องพี่น้องแซ่บดี
หมามาหอนอยู่
อืม
อืมอืม
อืม
เอาอยู่มาแล้ว
ยัง อืม พอกินพี่น้อง หลายอีก ถ้าอยู่ที่โน่นบ่ได้นะ สาวพันบ่ได้ อยากอยากให้ยกของกินสวรรค์ไปขายอยู่เซโนพี่น้อง มันพอกินเนี่ยพี่น้องครับ ถูกอีก
เบิ่งออโต้นะโอ้ย
อืม
ย่านเหิง ย่านเหิงแบบติดกะ ต้อง ต้องใช้เวลาดุนนะนะพี่น้องออโต้ เบิ่งคักว่ะ สังเกตเบิ่ง ยามเล่นเราเล่นอยู่ บ่พอเราย่าเล่นเราง่วงหาพ่อหาแม่แล้วมันให้แล้ว
จะเป็นเห็นบ่ ยามหาเงินไวๆก็มาน้อง
เว้าบ่ได้พี่น้องถือลอตเตอรี่มื้ออื่นก็ย้านบ่ได้ไปอยู่ ถือลอตเตอรี่หกล้านบาทละ
บ่ว่าฮอดนั่นดอกเอารางวัลที่สองก็พอแล้ว รางวัลที่สาม อย่าไปหวัง <laughs> เอาเอาน้อย
เว้าบ่ได้ บุญมาฮอดจอดมาถึงล่ะ ถือผัดบ่ได้ไปอันนี้นะคันถือพี่น้องเอ้ย จะได้ไปเที่ยว ได้ไปเที่ยวแทน
อืมครับ ซื้อสองอย่างก็พอกินพี่น้อง ออโต้อะพี่น้อง เวลาไปนอนคือกันแบบ เพิ่นต้องไปอันนั้นเต็งเราได้บัดนะแบบไปอันอิงอะนะ
อืม เธอเดี๋ยวจะเข้าไปนอนค่ะ
หึ ไป
มันเห็นยังอยู่นอก ออโต้
ขึ้นเฮือนย่างลงขึ้นเฮือนย่างลง หมดแฮงบ่นอน เขาเอื้อยเขาแม่ก็ว่าสิเอาเอาให้ เอา อุ่นใจเด้อพี่น้องอยู่กับแม่กับเอื้อย เพิ่นก็เลี้ยงหลานมาหลายนะ มีแต่ว่าเราตั้งใจหาเงินนะพี่น้อง
คือป้ายังยังอยากให้อยู่ให้มันติดซะก่อนพี่น้อง ความหมายของป้า
คือเราแบบ ไปตั้งแต่เดือนละ สมบัติเดือนเสียดาย
ไปพุ่นเลย
อืม มีแต่เอารถโทรลม
เอาไปแวะหาโอนไปแวะหาเอื้อยนะมึงเนาะ
อืม
เอื้อยเพิ่น อยู่โคราชพี่น้อง เบิ่งก่อนเบิ่งตัวจริงก่อนพี่น้องอะ
เผื่อเยี่ยมยามมันเนาะจักมื้อสองมื้อ ว่าแล้ว
ผัวเราคนสูงสูงแบบเจ้านั่นแหละแต่บ่ใหญ่
ยังบ่เคยเห็นยังบ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อมีแต่ โทรลม
นิสัยดี
อืม
นิสัยดี เอื้อยเราก็ดีนะ
นี่
อืม หัวใจเพิ่นก็อยากให้แวะหลายหลายมื้ออยู่พี่น้องแต่ว่าเรา อยากไปหาเงินพี่น้องเราแวะเล่นนำเพิ่น วันสองวันเนาะ
อืม แล้วพี่น้องกิน สองอย่าง สี่สิบบาท อืม แกงจืด อืม
ครับ ลำ
อืม เอาพี่น้องคลิปนี้การซีได้ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีพี่น้องพบกันคลิปหน้า
บ๊ายบายพี่น้องอดบ่ให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หัวยุ่งหัวยองขอมัน